ให้เลขนี้
เก้า
แล้วก็นี้
ห้า
เมื่อกี้พูดเลยเมื่อกี้ตอนที่พี่ถวาย
ห้าเก้าแล้วมาแล้วอ่าบุคคลที่อาจารย์นอตตี้ได้กล่าวเอาไว้ตอน อยู่หน้าตำหนักนะครับ
เจ๊ตังอยู่ไสล่ะ
เจ๊ตังอยู่ข้างหน้านะครับ ทีมอ่าเมืองพล
บ่ได้มาหาเพราะว่าลูกบ่สบายเขาโรงพยาบาล
โอ้
เขาอยู่ขอนแก่นล่าม
ถูกหลายไหมวะนี่
ก็ได้พอได้ใช้น่ะ
ไปอีกแล้วพอได้ใช้อีกแล้วล้านกว่า <laughs> ล้านกว่าหรือเปล่านี่
ไปนอนเฝ้าลูกโรงพยาบาลเลยบ่ได้มา
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
แต่คุยกับเจ๊ตังอยู่
คุณ คุยยังคุยกับเจ๊ยัง
คุยอยู่ใน ไลฟ์สดไง
อืม
ไหว้ปู่ก่อนเด้อ
ครับไหว้ก่อนไหว้ก่อนเดี๋ยวให้สัมภาษณ์เลย
เอาเนี่ยดูละ
เอาสวัสดีครับคุณพี่เป็นไงวันวันนี้
ฮะ
เป็นไง
แหมก็ต้องรอสิบเจ็ดสิ
โอ้
ก็รอสิบเจ็ดสิ
ไม่คิดว่าจะถูกลาวถูกอะไรด้วย
เป็นคนไม่ค่อยเล่นลาวเท่าไหร่
โอ้
หวยหุ้นไม่ค่อยอ่ะแต่เป็นหวยไทย
ครับ ครับ
จะทำงาน
โอ้นั่นที่ บายศรีองค์พญานาคของคุณพี่เหรอ
ใช่ค่ะแล้วก็มะขามเก้ากิโลข้าวเหนียวเก้ากระติบ
โอ้ มะขาม โอ้นี่
แล้วก็น้ำเก้าสี
โอ้โหมะขามเก้ากิโล
มะนาว
ผลไม้เก้าอย่างพวงมาลัย
พวงมาลัยอุ้ย
หลายพวง
แล้วก็ได้อ่ารูปจำลอง ปูองค์ดำ
หวยออกหวยออกเท่าไหร่ได้เงินก้อนใหญ่กันมาใหม่
แสดงว่ากลับมา แก้บนก่อน
ถวายก่อน
ถวายก่อน
จะได้กลับไปก้อนใหญ่ๆ
นึกว่าคิด คิดว่าจะแก้บนเลยรอเลย
<laughs> อยากอยากไป
โอ้โหวันนั้นร้อยกว่าใบได้มั้ง
ร้อยกว่าใบ
รอบนี้ก็เท่านี้
บักหนึ่งเลย
เท่านี้
งวดนี้เหรอคะ
เท่านี้ได้ไหมแม่ไปไหนแล้วคนคนถือลอตเตอรี่ไหนวายอยู่นู่น
แม่ไปไหน แม่หาย ไปไป
ประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ก็ปึกเนี่ยอันนี้แหละ
ปึกนู่น
ใช่เหรอ
จะไม่ห้าร้อยใบเลยเหรอ
ไม่ประมาณนี้ประมาณนี้
เยอะอยู่
เยอะอยู่
อืม
งวด
วันนี้เอารางวัลใหญ่ไปกิน
งวดที่แล้วถูกเท่าไหร่นะพี่
สามแสนกว่า
สามแสน
แต่พี่สาวพี่เป็นล้าน
สามแสนพี่สาวจะอยู่ที่เมืองจีนเนื้ออะไรนะ
ใช่ค่ะ
เมืองจีนเมืองจีนถูกเป็นล้าน
อ๋ออยู่ที่เมืองจีนถูกเป็นล้าน
หลายล้านด้วย
ใช่
หลายล้าน
หลายล้านหลายล้าน
ปลายปลาย
ไปไป
หลายล้านโอ้โห
เมืองนอกก็ยังมีหวยใต้ดินอยู่เนาะ
อันนี้ไม่พูดเยอะ
อืม
ซื้อตามเรานี่แหละ
เขาซื้อ
อืม
เนี่ยแหละค่ะ
เออ
ใช่ เหมือนกับเราเนี่ยแหละ
เหมือนกับเรา
กดทางมือถือเนี่ยแหละ
ขอถ่าย
อ๋อ
พี่ขอถ่ายรูปนะ
อยู่ทั่วโลกเนาะ
ค่ะ
พี่เขาบูชา
แสนนะคะ
ปู่
อันนี้องค์ที่สองแล้วค่ะ
ใช่แล้วจังว่าเห็นบูชาไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะ
อันนี้องค์ที่สองแล้ว แล้ววันนี้เอาเขี้ยวไปด้วยเอาเขี้ยว
เที่ยว
มี
กลับไปด้วย
ไปด้วย
อะไรบ้างพี่วันนี้บูชาอะไรบ้างคะ
มีปู่องค์ดำกับ
ค่ะ
เขี้ยว
เที่ยว
อ๋อได้ทูบด้วย
เที่ยวปู่อืม
พี่จุดธูปหรือยังคะวันนี้
ยังไม่ได้จุดเลยค่ะ
เหรอจะจุดไหม
ต้องให้มือนั้นจุดคนนั้นไงแม่น
ต้องให้มือแม่นต้องให้มือแม่น
ถ้าจุดนี้จะได้รอลุ้นด้วย
คนมือแม่น
ต้องให้มือแม่นจุด
เอาไหมจุดไหม
จุดอยู่เหรอ
จุดไหม
จุดไหม
แม่จุดไหม
จุดเลยพี่
หรือว่าเลขอาจารย์ก่อน
อ่ะแม่หยิบเลย
ว่าจะตรงกับอาจารย์
จุดตรงนี้ก็ได้
อ๋อ
หรือเปล่า
จุดใกล้ๆนี่ก็ได้
ว่าจะตรงกับอาจารย์ไหม
อยากจะรู้ว่าจะตรงกันหรือเปล่าเพราะว่าพี่เขาเป็นคนมีดวงอยู่แล้วเนาะ
มีมือมือมือ จุด
โอ
มือจุดมือจุดมื้อแม่น
อ๋อมีมือแม่น
คุณแม่ใส่เสื้อขาวนะคะจุดมือแม่นนะคะ
เพราะงวดเก้าห้าหนึ่งก็มาตรงๆ
หรือว่าดวงดีนั่นเอง อืมเก้าห้าหนึ่งคุณแม่ก็จุดตรงๆเลย
จุด อ่างวดที่สี่สี่หกก็จุดได้ศูนย์สี่เก้า
นะ รอลุ้นกับคุณแม่ แม่ไฟอยู่นี่ครับ
อืม
นี่
นี่คนมีไฟทางนี้
คนมีไฟอยู่นี่
ไป
มีไฟอยู่ทางนี้นะคะ
เดี๋ยวคนไปขอขอ
คนตัวเลขอยู่ทางโน้น
ขอก่อนขอก่อน
ปู่นะคะ
เอ๊ะนี่ ลอตเตอรี่เปล่าเนี่ย
เอาลอตเตอรี่อยู่กระเป๋าเลย
ใส่ข้าวเหนียวมาให้มันอุ่น
นี่นะคะ
เป็นไง
พานบายศรีปู่องค์ดำนะคะด้านข้างนะคุณแม่ก็เป็นคนนำมานะคะถวายปู่องค์ดำนะคะทุกท่าน
ใช่
นี่ครับ มีเซลมีเซล สาธุสาธุให้พี่แม่นๆเด้อวันนี้ครับ
ไฟแช็ก
ไม่ถือไว้เดี๋ยวผมจุดให้มันแรง อยู่เฉยๆนะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวมันล่นเอง โอเคปักไงเนาะ ปักเลยปักเลย
คุณแม่จะปักที่ไหนคะ
หึ
คุณแม่นะคะมือจุดมือทูบ
ชุบ อ๋อ
ข้าวเหนียวมะขามหวาน
รอรุ้นรอรุ้น
รอลุ้นนะคะเลขทูปของคุณแม่นะคะ
สองเก้าเก้า อะไรนะ
ฮะ
อะไร
เลเวลบอกเลข
ว่า
เห็นอาจารย์บอกเลเวลบอกให้แม่น
ให้แม่นดิให้แม่นนี่จับได้เลยนะ
ฮะ มีจับปิงปอง
สี่เก้าสอง
เหรอ เมื่อกี้เลเวลให้พี่อ่ะเมื่อกี้ตอนที่พี่ถวาย
ให้ อ่า
มะขามกับข้าวเหนียวอะเลเวลให้พี่เลขนี้เอ้ยเดี๋ยวกันอ่ะฝากนั่นด้วย
แค่ ให้เลข
ให้เลขนี้
เก้า
แล้วก็นี้
ห้า
เมื่อกี้พูดเลยเมื่อกี้ตอนที่พี่ถวายอ่ะใช่
ห้าเก้า โอ้โห
พี่พี่แล้วพี่ก็บอกว่าให้อันนี้ใช่ไหมให้อันนี้ใช่
อืมนั่น
นั่นไง
เออออกเลยว่ะ
ตัวที่สามแล้วนี่ตัวที่สามเด้อ ก็ตัวเดิมอะตัวเดิมกับที่พูดเมื่อกี้
เออ
ตอนที่ถวายอะไรนะคะ
เออ มีเก้ามีเก้า
เออตอนที่ถวายเออข้าวเหนียวกับมะขามหวานนะคะ
ค่ะ
แล้วพอดีพี่กำลังทำเขาเรียกอะไรบ่ายอะนะ
ไหวมะขาม
อ่าบ่ายมะขามอยู่
อืมใบมะขาม
แล้วเวลก็พูดขึ้นมา
ว่า
เก้าห้า
เก้าห้าเอ้า เคยดูเลขทูบจะตรงไหม
อืม
ลุ้นเลขทูบลุ้นเลขทูบ
ก็เป็นเลขอาจารย์อยู่นะคะ
แต่พี่มั่นใจว่ามาล่างนะ
อืม เมื่อวานก็จุดได้สี่เก้าสอง
อืม
คาบคาบอ่าทูบให้แล้วไปจุดกันเมื่อวาน
อืมเหรอ
ก็เลยไปถามอาจารย์ว่า
น้องนี่แหละน้อง
อาจารย์
อืม
น้องนกอ่ะให้แม่นไหมแม่นอาจารย์ให้แม่นเด้อ
เลวิว
อืม
อืม
ถูกเลย
ฮะรอเลขทูบเนาะ
มันรอเลย
ตรงขึ้นมานี่จัดเลยเนาะ
เลขทูป
จะเต็มเลย
จัดใหม่เลย
<laughs> มาเนี่ยมาเนี่ย
<laughs> เอาเอา
มีแต่เก้า
คุณ คุณแม่มีแต่คือปึกขนาดนี้ประมาณกี่ใบสองร้อย
โอ้ไม่รู้ค่ะให้เขาเป็นคนดูจากการ
เพราะว่า ขนาดนี้ก็ร้อยกว่าใบเนาะมันก็ตกสามร้อยใบมั้ง
อืม ก็ตะเวน
หาอย่างเดียวเลย
ใครมาอืม
เน้นตัวไหน
อืมเขาเขาเป็นคน
รูด
จัดการค่ะ
รูดเก้าอย่างเดียวนะ
ไม่ได้อืมก็ดูตาม
ไม่รู้แหละ
เออเขาเรียกว่าอะไรขาจร พวกที่ขี่จักรยานพวกที่จะอะไรอย่างเงี้ยอ่าใช่
อืม อะไร รับหมด เอาหมดไม่ยังยังไม่ยัง
มีตัวเลขที่ที่อะไรอะ คิดว่า อยากได้
อยากได้นั่นเนาะ
ก็ซื้อ
เอานะครับงวดหน้าอาจจะเจอ ประสบความสำเร็จเงินล้านเนอะ
แต่แม่เป็นคนไม่ซื้อหวย
เนอะครับเออว่าไม่ไม่ซื้อจริงๆนะซื้อแต่ลูกสาว
ต่อด้วยเลขอาจารย์เลย
ต่อสองเก้า
จับง่ายมากสามตัวบน
สองเก้า
เดี๋ยวมันจะ
ใช่เลยเพราะของอาจารย์ส่วนใหญ่มาบนนะ
อืม
ไม่ค่อยเท่าไหร่
เอ้วันที่แล้วพี่เล่าความฝันให้ผมฟังยังเหรอ
เปล่ายังไม่ได้เล่า
ยังใช่ไหม
อันนี้แหละค่ะเลขนี้แหละค่ะที่มานี่แหละ
เลขนี้เลย
พี่จำไม่ได้แล้วแต่พี่ตีได้ว่า เห็นสามตัว
อืม
แล้วก็
เก้า
สองศูนย์เก้า
ศูนย์เก้าเอา
แต่พี่ไม่มั่นใจนะ <laughs> อ่าแต่คิดว่าของอาจารย์น่าจะมาบนมากกว่าล่างแต่ว่างวดนี้มีสิทธิ์บนล่างเลยของอาจารย์อะ
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจ คิดว่า แล้ว เอาแล้วเอาแล้ว
เป็นเลขความฝันนะคะที่พี่เขาตีไว้แล้วคุณแม่ก็จุดเนี่ยตัวเลขนี่คือได้มาแล้วเลขสองในเข้าแล้ว
โอ้ยใช่แน่ๆ
ใช่เลยไหม
เพราะว่าจุดแต่ละที่ได้ตัวเดิมก็จะได้แต่ตัวเดิม
ใช่
งวดนี้เหรอคะ
อ่ะให้เลยก็ได้
ให้ดูให้ดูด้วยมีหลักฐานด้วย คุณพี่
โชว์นิดนึงนะคะเนาะ
จากคำชะโนด อุ้ยไอ้ฟิวเอ้ย
ระวังระวังระเบิดนะ
เลเวลก็บอกเลข มัน
เนี่ยค่ะจุดได้แต่ละที่อันนี้เป็นจุดที่ปู่
โอ
เอาตัว
้
ศรี
เดียวกัน
ยสอง
มุกดามหา
เลยเหรอ
ศูนย์อืม
มุนีนินตันนาคราชอืมค่ะ
สองศูนย์
แล้วก็
เอ๊ะ
อีกอีกอ่ะค่ะอันนี้ครั้งที่สามละที่ได้แล้วก็
มันชื่อเลเวล
อีกที่หนึ่ง
ตรงกันกี่ที่แล้วพี่
จุดมาสามที่แล้วค่ะน่าน่าจะได้เลขเดียวกัน
สองศูนย์นี่นะ
โอ้โหนะครับ
เลขหาย
จุดได้ตัวเดียวกันด้วย
ใช่เพราะถ้าหายอาจจะใช่
จะมาบนหรือมาล่างแล้ว บนหรือล่างพี่
พี่มั่นใจว่าบน
มั่นใจบนด้วย
ทุกครั้งแม่จะจุด
ใช่ค่ะแม่จะจุดตลอดจะให้เขาหยิบให้เขาเลือกเองเพราะทุกครั้งมาก็จะผลไม้เก้าอย่างตลอด
นี่ที่เห็น เงินยัง
นี่ค่ะ
เอาแบงค์ห้าร้อย
อันนี้ที่จุดปู่องค์ดำรอบที่แล้วนะคะที่มา
ใช่ใช่ใช่นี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 ่
เลขเดียวกัน
ศูนย์สองใช่นี่เลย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 
ก็เลยมั่นใจว่านะ
ศูนย์สองหนึ่ง
ปู่น่าจะให้อันนี้
ใช่ แล้วเงิน
แต่ว่าไม่มั่นใจนะอย่าอย่าเยอะ
เงิน ใบห้าร้อยใส่ยังครับนี่
<laughs> รอบที่แล้วใส่แล้วรอบนี้ไม่ได้ใส่
อ๋อรอบนี้ไม่ใส่
รอบนี้ขอปู่ไว้
ขอปูเอาไว้ไม่ได้
มากกว่านั้น
มากโอ้
<laughs>
งวดงวดนี้มากเอาได้เลขอะไร
มันมันไม่เห็น
มันไม่มีเลข
ฮะ
หัวกลม
มันไม่มีเลขพี่เขาก็เลยว่าถ้าเลขมันหายจะเป็นอย่างนี้
เอาผมตี ผมตีให้เก้าไปเลยเอา เอาผมให้เอา
ให้เก้าไปเลยเหรอ
ผมสองเก้าถ้าสามมาแจก
ไม่เพราะตอนแรกอะตรงกลางอะเห็นเหมือนพี่เนาะเป็นเลขนี้แต่
ค่ะ
เลขหนึ่ง
อยู่ๆก็หายไปไม่แกะหายไปเลย
หัวมันจะเป็นหนึ่งแล้วอยู่ๆมันก็หายไปเลย
อ๋อ อ๋ออ๋อแสดงว่าไม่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 เข้าไข่ศูนย์หรือเก้าเลย
ไม่รู้ว่าที่แรกเราก็เดาไง
เอา ตกลงพี่จะได้จ่ายหรือไม่ได้จ่าย
นี่มันขึ้นแค่นี้แล้วมันตัวเลขอื่นมันก็ไม่ขึ้นเลย
พี่ออสก็เหมาเป็นเก้าไปเลยก็ได้
เอาตีให้เก้าเลยกันเอาอยากแจกเยอะ
อาจจะให้มาเยอะกว่านั้นอีกก็ได้
ไม่ไม่เลขที่เลขที่เขายืนยันกันคือมันไม่เข้ามันไม่เข้าข่ายเก้าหรือศูนย์มันไม่เข้าข่ายมันเป็นหนึ่งไปอะไรไป
เหมือนสามก็เหมือนสาม
เฮ้ย
นั่น
แม่
เฮ้ย
ทะเบียนรถ
สองสาม
เออทะเบียนรถ
เดี๋ยวไปคุยใน
ทะเบียนอะไรคะ
อะไรนะคะพี่
เดี๋ยวไปคุยในรถ
ฮะไม่ทะเบียนรถ
ไม่วันนี้พี่มาอีกคันหนึ่งแต่ว่าวันรถประจำอ่ะก็จะเป็นสองสามหนึ่งสาม
สองสามหนึ่งสาม
แล้วก่อนหน้านี้ รถไปเสียที่วัดอหง
โอ้โห
ซึ่งพี่นับถือตรงนั้นมากก็เลยคิดว่าน่าจะมา
คือนี่คือเลขตรงกับทะเบียนรถคือสองหนึ่งสาม มั่นใจ
จับเอาเอง
จับเอาเองนะครับจับเอาเองจับเอาเอง
จับเอาเอง
จับเอาเองเนาะ น่าจะสามเลยค่ะ
ถามไหม
พี่ว่าเหมือนไม่ใช่หรือเปล่า
เลขทะเบียนรถนะคะ
สามค่ะ มีหางหรือเปล่า
หรือเจ็ด
หึ
สาม
เอะ เลเวล ไม่ต้องมาดูเขาหรอกอยู่เฉย
ตัวที่สองไม่เห็นนะคะทุกท่านเห็นแต่สองตัวเนาะ
เสร็จเราเต็ม
แต่พี่เขามั่นใจ
สอง
เต็มสอง
ว่า
สามนะคะหรือว่า
สาม
ตัวที่สอง
สอง
โอ้ยเนาะอ๋อตัวที่สองมันไม่เข้าข่ายศูนย์กับเก้าเลยนะ มันจะเป็นหนึ่งนั่นแหละ
ใช่
พี่
สองสองสามด้วยเนี่ย
พี่ออสก็เลยไม่ได้จ่ายเลยโอ้โห้
ไม่ได้จ่ายโอ ยอยากจ่ายอยากจ่าย
ที่มารอรับเงินเนี่ยเด่นกรรมการเด้อ
ใช่ อ่า
พี่อ๋อบอกว่าให้เก้านะให้เป็นเก้าก็สองเก้าสามนั่นแหละ
มันเอ้า
ล่างอ่ะพี่บอกไปมันจะเคลื่อนหรือมันเคลื่อนเนาะ
สรุปตัวเลขนะพี่
เคลื่อนไม่เคลื่อนไม่รู้แล้วบอกมาแล้วเนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่จะบอกจะบอกล่างแต่เดี๋ยวมันเคลื่อน
เอา
เป็นมือก็ได้ค่ะใบเป็นมือ ถ้าพูดไม่ได้ก็ใบเป็นนิ้วอะค่ะ
เอาไงนะ ฮะเอาไง
เขียนเขียน พี่เขาเขียนให้ก็ได้เอาเอา
มีสามตัวไปวิ่งรูดเอานะ
ค่ะ
มีสามตัว
ตัวไหนคะ
นี่คือมาล่าง
อันนี้มาล่าง
ค่ะไปวิ่งรูดเอานะคะ
เก้าสามเจ็ด
อ่า ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นี่เนาะ เก้าสามเจ็ดชุดนี้จะให้ล่างใช่ไหมคะ
ตัวนี้นะครับเด้อ
ค่ะแต่ว่าต้องวิ่งรูดเอานะคะเพราะว่าส่วนใหญ่มันจะมีตัวเดียวแล้วไปจับคู่เอาแต่ล่างอ่ะพี่มั่นใจมีเนี่ยหนึ่งในเนี้ยตัวหนึ่งแล้วก็ที่เลเวลบอก
ตัวนี้ล่าง อืม
พี่มั่นใจนะเพราะพี่ซื้อมาค่อนข้างเยอะ
ย้ำตัวเลขเลเวลบอกหน่อยค่ะพี่คะ
อืมอืมอืม
เลเวลบอก
เก้าห้า
พี่เขา
แต่พี่ก็มั่นใจว่ามาตามหลักสิบหลักหน่วยตรง
เก้าห้า
อ่า
ๆเพราะว่าสามตัวเมื่อกี้มาหลักสิบล่าง
เลขเมื่อสักครู่มาจากไหนครับ
ทำเอง
ทำเองเอามีการทำเองด้วยเอาขอบคุณครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้เอาขอให้มันหมานะครับเด้อโอ้แต่เลข
ค่ะ ค่ะ
ชอบเลขทูบเนาะตรงกับเลขทะเบียนรถ
เลเวล
ตรงอีกหลายอย่าง
พี่ไปทางนี้
ระวังครับระวังครับระวังครับ มันจ้องจะเล่นหูผมละ <laughs> ถ้าถ้าหันหน้ามันเอาเลยนะเนี่ยดีหันหลังให้มัน อ่ะขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ